สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ตอนนี้ก็
แล้ว
ตอนนี้ก็เราก็มาอยู่กันที่ episode สี่แล้วนะทุกคนใช่ไหม
ว่าใช่ episode สี่แล้ว
อาจารย์
ไม่ต้องสงสัยว่าชุดเหมือนเดิมอะไรเหมือนเดิมองค์ประกอบใหม่
ไม่ไม่สงสัยแล้ว
อันนี้เปลี่ยนเปลี่ยน
นิดนึงเปลี่ยน
ไม่
เปลี่ยนเปลี่ยนชุดเปลี่ยนชุด
นิดนึงเพราะว่าเราถ่ายวันเดียวกันเพราะว่าเรื่องเนี้ย
เราวันเชิญ
เรื่องเนี้ยมันมาประมาณ หกตอนแล้วเราเพิ่งมาแบบ
หกอี พี แล้ว
คิดจะทำกันอะไรแบบ
อืม
ก็ใช่
เนี้ยก็แบบ ก็จะซ้ำๆหน่อยอะไรอย่างงี้เอองั้นก็ไปดูกันเลยดีกว่าเนาะไป
ก็
อี พี
โอเค
เย้
สี่ ลุย
เริ่ม
ชอบตรงนมที่มันมาทุกซีซั่นเลย
สปอนเซอร์
สปอนเซอร์สปอนเซอร์
Mister Heart
앞으 로도 좋아할 거니까.
โอ้
อืม น้องน้อง
แต่เขาจุ๊บกันน่ารักเนาะ
เอ็นดูอ่ะ
เพิ่งรู้ตัวมั้ง
อืมแต่เพิ่งรู้ตัวว่าน้องชอบแหละ
เอ้า
เห็นไหมอย่างที่บอกขนาดที่มึงบอกเลยว่าอาจจะมองหน้ากันไม่ติด
แต่ก็มองติดอยู่นะ
แต่ถ้าคนมัน มันมีใจอะ
ก็ต้องแอบมีใจแหละ
อืม
너 내가
อืมไม่คิดว่ามีใจ
너 내가 그동안 얻어먹은 의가 있어서 넘어가는 거야.
อ๋อรู้แล้วปะรู้แล้วปะว่าเอานมไปให้
อืมใช่รู้แล้วเล่าเมื่อกี้ปะ ชอบเขาแหละมั้ง
อืมมีใจมึง ถ้าคนไม่มีใจมันจะเดินออกไปเลยเว้ย
ต่อยด้วยมีต่อยด้วยอ๋ออยู่ห้องข้างๆกัน
ก็เลยเข้าผิดไง
ห้องรหัสเหมือนกัน
อืมน้องหัวใจจะวายไม่แปลกหรอกเนาะ
เป็นเราก็จะวายไปแล้วด้วย
ใจกล้าบ้าบิ่นเนาะน่ารักอ่ะ
ปั่นหรือเปล่า
เจ้าคุณพี่
คุณพี่เขาจะแบบอุ๊ย
อ๋อเจ้าคุณพี่คิดถึง
นึกถึงด้วย
คุณพี่เขาจะจำจูบนี้ไปจนวันตาย
진화!
จินวอน
น่ารักไงดูออก
เออน่ารักจริง
งั้นจะมีแรงวิ่งได้ยังไง
เจ้าคุณพี่มองบน
คนที่หลับนอนไม่หลับ
อุ๊ย
<laughs> น้องนอนไม่หลับเลย
คุณน้องก็คือตกเตียงหนึ่ง
มา
มาหา
มา มาไปหา
มาหาเลย
มาหา
มาหา
นี่
ฉันอีกแล้ว
เบิร์ดชะนีมาเอาออกไปเลย
นี่ไงมันก็ คิดถึงแหละคิดถึงรอยจูบนี้คิดถึงอ้อมกอดมีเพราะฉันขอหรือเปล่า
จู
ฉันขอเธอมากมายที่ผ่านมาจะได้รู้เรื่องนี้
เออ ช่วยบอกฉันหน่อยสิหรือว่าเป็นประเพณี
โอ้
อืม
내가 언제?
สำหรับผู้หญิง
어, 상아야! 여기!
อืม
ทำไมแต่งตัวน่ารักจังวะ
어제 진원이 책값
ไม่แต่งตัวลายเดียวกันปะ เอ๊ะ
เออเลยเออ
ตั้งกับนอนเหรอ
어, 그래? 여 기 앉아.
แต่แต่สีเดียวกันนะ
สีเดียวกัน
โทนเดียวโอ้
เออมัน
โอ้ย
ย
ต้องแบบนี้
อย่างนี้สิ
แกมันกุ้มกิ่มปะ
ผู้หญิงต้องออกนอกเฟรมเนาะอันนี้คือเรื่องจริง
นี่คือสิ่งที่หนังไทยไม่เคยให้ฉันได้ <laughs> ผู้หญิงจะเข้ามาเกาะแกะตลอด
ตัวประกอบหนึ่ง
อืม
ไปไหนอะคุณ
ไปไหน
อยาก
พี่
เบอ
ยืนกินหรือเปล่า
먼 저 간다.
ไปไหนเบอ
ยังกินไม่หมดเลย
เอ้า
งงตัวประกอบหนึ่งงง
야! 원아!
ว่าอะ
อันนี้คิดละ คิดละ
อืมคิดก็น่ารักอยู่นะ
โอ้
เจอกันบ่อยไปไหมเบอ
ผมลิขิตแหละเขากล้องกลับมาแล้ว
ไม่ไปจ้ะ ไม่ไปจ้ะ
ทำไมอ่ะ
ฉันน่ะไม่ไป
ไม่
ทำไมถึงไม่ไปอ่ะ
ไปดิอย่าทำแบบนี้กับน้อง
ทำไมอ่ะ
อืม โอ้ย
เธอ
งง
น้องสงสัยพี่ทำไมอ่ะ
ทำไมอ่ะ
<laughs> น้องถามว่าแล้วมาเข้าห้องทำไมแต่แรก
แต่
เออ
เข้ามาห้องทำไมแต่
내가 왜 자꾸 피 하는 거 야?
แล้ววันที่นอนก่อนอ่ะ
เห็นปะเนี่ยแล้วมันเข้ามาว่าทำไมมันหลบนานเนี่ย
สงสารอ่ะ
อืมมาหาอีกแล้ว
อืม
<laughs> เอ็นนี่คิดแล้วนะ นี่ว่าเศร้าแล้วนะ
แล้วคือเสื้อน้อง oversize โอ้
โอ้เขาผิดหรืออะไรอ๋อเปล่า
ตั้งใจหรือเปล่า
โอ้ทำไมกับซื้อเสื้อซื้อสีเหลืองอีกแล้วอ่ะ
มาเคลียร์ปะ
ไม่เคลียร์
แต่ซื้อสีเดียวกันตลอดเลย
다신 이 방에 안 올 줄 알았는데.
จริง
내가 왔으면서 네가 아직 방 번호를 안 바꾼 거 아니야.
เออ
내가 싫으면 네가 바꿔.
คุณพี่คุณ
เปล่านะ
내가 너 때문에 궁
พี่
หรือเปล่า
금해서 잠을 잘 수가 없어.
ก็ยังชอบอยู่นี่จะเปลี่ยนทำไมอ่ะ
너 때문에 내 생
พูดอะไร
อืม
활 리듬이 엉망진창이라고.
ก็คุณพี่ชอบ
너 나한테 원하는 게 뭐 야?
ก็คำตอบมันก็บอกอยู่แล้วก็เพราะนาย
อืม ก็พอชอบอยู่
ไม่ได้คิดเยอะอะ
원하는 거 있음 해주시는 거예요?
อ๋อ ว่าซ่า
อืม
ถ้าผมต้องการอะไรรุ่นพี่จะให้ผมดอก
선배한테 원하는 거 없어요.
อืมผมไม่ต้องการอะไรทั้งนั้นคุณพี่
그냥 선배 옆에 있고 싶어요.
โอ้
โอ้
บอกชอบแต่ไม่มีคำว่าชอบ
선배 옆에서 뛰게 해주세요.
เลิศว่ะ
ให้ผมวิ่งข้างรุ่นพี่นะครับ
เออเธอ
ได้สิ
เธอต้อง
ตกลงสิ
รักยักนะ
ก็ได้
그럼 대답해.
อ๋อ
너 달리기 할 때 어떻게 그렇게 정해진 시간에 뛸 수가 있어?
มึงเรียนทฤษฎีมึงจะเรียนกรมพละนำมา
<laughs>
ข้อสอบ
ไม่ต้องมาเรียนหรอกไฟโม
두 시간 안에 배달 다 끝내야 돼요.
จบแล้วอ่ะ
사 람들 출근 전 학교 가기 전까지 배달 다 맞춰야 되거든요. 이렇 게 물 넘는 시간도 있으니까 제 물량을
น้องรับพาร์ทไทม์
เฮ้ยแต่น่ารัก
제 시간 안에 배 달하려면
ส่งของทุกคน
일 분에 삼백삼십 미터 뛰어야 돼요.
เออน้องขายนม
마라톤이랑 똑같죠?
ของ
อ๋อนมที่เอามาให้ก็คือนี่เหรอ
อ๋อ
ใช
ขายเบ่อร์
อ๋อ
가요.
คือน้องฝึกอย่างนี้เหรอ
나도?
น้องเอามาขายแล้ววิ่งไปส่งเหรอ
น้องน่าจะเราไปส่ง
วิ่งไปส่งไปส่ง
두 시 간, 두 시간.일 분에 삼백삼십 미터.
อืมจริงจริงจริง
빨리, 빨 리.
อ๋อนี่ไง
그리고 저희 빨간 지붕 보이죠?
อย่างนี้ไม่มีขโมยเลยเลยเหรอ
เออก็เออก็เลยเออ
빨 리, 빨리, 빨리, 빨 리. 빨리, 지금
ก็จริงนะ
ก็จริง
แล้ว
빨리, 빨리!
ก็จริง
อุ้ยแต่แต่รุ่นพี่ก็รับรักแหละดูออก
개조심!
ชอบแหละแต่ปากแข็งไปงั้นแหละ
น้องมา ก็จริงแหละมันเข้าสูตรเลยอ่ะ
น่ารักว่ะ
เสื้อคู่จริง
เดี๋ยววิ่ง
หลังคาคู่
โอ้โห
ๆอุ้ย
สำหรับเธอสองคน
나도 할 수는 없냐?
ทรงผมก็ผมสั้นเหมือนกันด้วย
หึ
ใช่
여기요.
นี่ก็คิดว่างั้นเหมือนกันอุ้ยแต่พระเอกหล่อชิบหายเลย
여기 가 제 일 좋아 하는 비밀 장소.
นายเอกก็ดีน้องเขาน่ารัก
슬플 때 나 기쁠 때나 와.
ชอบความผมเด็กอะเด็กๆอะ
อืมคาวาอี้โคตร
โอ้
고마워요.
อย่านิ่งสิ
오늘 덕분에 빨리 끝냈어요.
พี่โต
วันนี้ผมเสร็จเร็วเพราะรุ่นพี่เลย
마셔요.
อืมช่วยช่วยส่งไง
ทำงาน อืม ทำงานคิดอะไรทำงานไงทำงานเมื่อกี้เขาพูดทำงาน
อุ้ยน้อง
미안, 미안, 미안.
น้อง
อ๋อหาซีนไปอีกโรแมนติก
เห็นไหมมันเลอะหมดเลย
อืม
หกหมดเลย
อืมกินนมน่ารักดูดิ
มือ
ตัวเล็กเท่าเนี้ย
น่ารักนะ
เท่านี้
너 배달은
ตัวเล็กเท่าเนี้ย
언제부터 한 거야?
ปุ๊กปิ๊ก
เด็กส่งนม
갑자기 엄마 사고로 돌아가셨다 보
อ้าว
โอ้ยเศร้าอีกแล้วดราม่าอีกแล้ว
니까 중삼 때부터 요.
ผมฉันปรับขึ้นไปหน่อย
그때부터 쭉? 그쵸.
อืม
엄마 병원비로 쓴 빚도 있고
ก็ต้องวิ่งส่งนมอ่ะเนาะตอนเด็กๆอ่ะ
내 생활비 랑 내 학비 내가 벌어야 했으니 까.
แต่คุณพี่น่ารักอ่ะ
ตอนเด็กบ้านอยู่แถวพานนท์
อืม
อืมยังไม่จบเลย
อืม
아빤 몰라요.
อ้าวทำไมดราม่าวะ
난
อืม
그냥 태어날 때부터 쭉 엄마랑 같이 살았어요.
แต่ทุกคนที่แม่คนเดียวโกโก้หือ
고등학교로 가긴 갔는데
มึงทำไมดราม่า
계속 다녀야 하나 말아야 하나 사는 것도 막막하고 뭘 해야 할지 모르겠더라고요.
อืม
그때 나 죽어버릴까 그랬어.
อืมมึงจะฆ่าตัวตาย
그때 형이 뛰는 모습을 봤어요.
เห็นไหมก็เหมือนกัน
멋있더라고요.
อืม
내가 뭔가를 주고 싶은데 난 줄 게 없잖아. 그래서 그냥 우유 배달하고 남은 우유 갖다 준 거지. 엄청 잘 마시더라고.
อ่า
그때 나 이 일하기 엄청 싫어했거든요. 다른 애들은 부모 용돈 받아가면서 잘만 사는데 왜 나는 엄마 아빠가 남긴 빚 갚겠다고 이렇게 아등바등 살고 있나 싶어서. 근데 선배가 잘 마시니까 그게 좋더라고요.
เศร้าอ่ะ
그래서 계속 이 일을 한 거죠.
พี่ควรจะรู้ตัวได้แล้วนะ
아무것도 아닌 내가 계속 이 일을 하다 보니까 잘 달리게 되고 체력도 좋아지고 선배 따라 대학도 가고. 고맙습니다. 나를 웃게 해주셔서. 고맙습니다. 날 살게 해주셔서.
อ๋อ
해라. 내 페이스메이커 해라. 진짜요?
อืม
떨어져. 잘 짓고 앞으로 형한테 잘할게요, 진짜. 야, 떨어져. 야.
อุ้ย
เอ้ย
รู้เองเลยอ่ะ
ฮะ
น่ารักว่ะอีดอกอี
น่ารักเนาะ
อีดอก
ตัวเท่านี้
อืมโอ้โห
เสื้อเสื้อคู่หนึ่ง
จุดลืมว่า โอ้รู้สึก
ส่งนมหนึ่ง
โอ้น่ารัก อุ้ยเซฮุนเลยอ่ะ
ไม่เหมือน
อ๋อ
อื
re
ม
re like a re recap
อี พี นี้ก็ ไม่รู้ว่าจะมีปมน้องเนาะ คือน้องน้องแบบ
น้องดูไม่มีปม
หาเลี้ยง หาเลี้ยงดูตัวเออใช่น้องดูไม่มีปมเพราะว่าน้องแบบสู้แบบน้องใช้ชีวิตแบบสร้างสรรค์มากเลยอะ
อืมตอนปูมา
ก็ใช่
อืม
ยิ้มเก่งอะไรเก่งไปหมดแต่ว่า
มัน อืม
แต่ว่าพอมารู้ว่าน้องแบบทำงานแต่มอะไรนะม
อืมมสี่
มสาม
สามพอขึ้นมาปลายปุ๊บน้องก็ต้องส่งนมคือตอนแรกน้องก็ไม่ชอบใช่ไหม
มสาม อือหือ
แต่ก็ได้ไปเจอรุ่นพี่แล้วแบบ
อารมณ์เหมือนหานี่ปะหาจุดแบบ เขาเรียกว่าอะไรอะ
ได้ inspiration เหรอ
ที่พึ่งพิงอะ
จุดโฟกัส
ที่ทางทางใจของเรา
อืม แรงบันดาลใจเหรอ
อืม
อุ้ย
ก็เลยแบบไปชอบเขาอะไรอย่างเงี้ย
โอ้
แต่สำหรับคนที่แอบชอบมันก็เนาะ นิดนึง
ทำไม ช่องซีดีมันโผล่อะ นู่น
พูดให้จบดี
แต่สำหรับเรามันก็นิดนึงเออ
อืม
ก็ไปดีกว่าเนาะ
มันก็เป็นการแอบแอบแอบรักเนาะ
อี พี นี้ก็
ตลอดสี่ปีเลยเหรอ ห้าปี
สามน้องเจอตอนมสี่
มาสี่สี่ห้าหกปีหนึ่งนะ
ปีหนึ่งเพิ่งเจอไง
อ๋อสามปี
ก็ อี พี นี้ก็อืม
ดราม่าเนาะ
มันก็ไม่ถึงกับดราม่ามัน
ลาไปก่อนเนาะ
อ๋อมันมันก็แบบเป็นอืม
ก็แค่ไขปมอะแล้วเขาก็ เขาก็นี่กันอะ
จริง
ก็ก็เหมือนปรับความเข้าใจกันอะไรอย่างเงี้ย
อืม
สุดท้ายก็ได้ไปเป็น pacemaker เป็นแบบ คนดูแลวิ่งของพระเอก
อืม ก็ อี พี นี้ก็เราก็จะต้องไปก่อน ก็อย่าลืม ไลค์ กดแชร์และกด subscribe ให้กับช่อง
ยี่สิบเอ็ดแค่จี
ก็วันนี้ก็ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ